มาตรวจสอบข้าวก่อนเกี่ยว ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเนี่ย อาทิตย์หน้านี่เลยเกี่ยว อาทิตย์หน้านี่เกี่ยวแน่นอนเลย ข้าวเป็นไงบ้างไม่รู้นะ อ้าว มาคุยกับกล้องกันเดี๋ยว มาทางนี้
คุยไม่เป็นนะตัวเองนะคุยเก่งอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ ว่างก็เลยพากันมาตรวจข้าว ข้าวใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเนี่ย รวง
รวงเบลเลอร์เลย
รวงเริ่มเทิมเลย รวงใหญ่ไม่ได้เลย ข้าวฮอร์โมนด้วยนะ ข้าวพวกนี้ด้วย ก็พอเกี่ยวแล้วเลยนะ เหลือตรงนี้เลยนะ ไม่เป็นไรได้ไง กี่วัน
มันมาคิดนะ
ก็
ได้ได้อยู่
ได้สักเออ กะว่า ได้สักสี่ห้าห้าตันหกตันนะ เพราะว่า
ตัดได้แล้ว
ห้าตันหกตันสักสิบตันนะก็ดี ใจก็อยากได้เยอะๆนะ